ครับ สวัสดีครับ ผมแซลมอนไรเดอร์ครับ
สวัสดีครับผม Triple S ครับ
ก็กลับมาพบกับพวกเรานะครับใน
รายการ
รายการ The Intelligent Investor นะครับ
เอาคุณเปลี่ยนชื่อรายการแล้วเหรอ
เอาเหรอ เป็นซีรีส์นี้แล้วกันครับเอาไม่ชื่อซีรีส์ครับผม
อ๋อซีรีส์นี้ โอเควันนี้เรามาถึงที่ section ที่เท่าไหร่ครับคุณสมอนไรเดอร์
ซีซั่นที่7แล้วครับผม
ก็วันนี้เรามากัน2บทคือบทที่11
กับ12ครับ
11นี่ก็ถือว่ามาครึ่งทางของหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับ
ใช่ครับครึ่งเล่มแล้ว
ใช่ครับผม
ดูมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยครับ
โอ้ยแบบเดี๋ยวก็จบเนี่ย
แต่บทหลังๆเริ่มงงนะครับ
<laughs> โอเคเริ่มเลย chapter 11 ชื่อ chapter ว่าอะไรครับคุณแซลมอนไรเดอร์
ครับ เป็นภาษาไทยก็คือจะเป็นการวิเคราะห์หลักทรัพย์ครับสำหรับนักลงทุนทั่วไปครับ
การวิเคราะห์หลักทรัพย์สำหรับนักลงทุนทั่วไปครับผมที่ผมจับได้เนี่ยไอเฮียเกรแฮมเนี่ยเขา
ใช่ ใช่ครับผม
วิเคราะห์หลักทรัพย์เป็น2ตัว
อ่าฮะ
หนึ่งคือเป็น บอนด์
เป็นบอลนะแล้วก็เป็นหุ้นกู้พวกตระกูลนั้นตราสารหนี้
ใช่ กับ Common Stock ใช่สามเหรอสามอันเลยเหรอ
ครับผม ไม่มันรวมกันอยู่ในตราสารหนี้ครับผม
อ๋อลงมา อ๋อโอเคครับผม อ่ะ
ครับ
เอา
ในส่วนของพวกบอลเนี่ยครับหรือรวมถึงหุ้นกู้หรือตราสารหนี้เนี่ยเขาบอกว่าที่ผมเจอก็คือว่า
เอ๊ะ <laughs> อ่า
เขาบอกว่าให้ดู ข้อมูลเนี่ย7 ปีย้อนหลังครับแล้วก็มีเลขตรงนี้มาเลยว่าเป็น7
อ่า
ปีย้อนหลัง
กับปีที่เลวร้ายที่สุด
ใช่ ใช่แล้วก็ยึดไปที่อะไรที่สุดซึ่งเขาจะมีสูตรครับเช่น
อ่า
อุตสาหกรรมเขาจะแยกเป็นอุตสาหกรรมนะครับสมมติอุตสาหกรรมรถไฟเนี่ยต้องมีความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ย
อืม
ผมไม่แน่ใจหรือจะเป็น5 เท่าถ้าผมจำเลขไม่ผิดนะครับ
อ่าฮะ
อุตสาหกรรมอื่นก็จะมีเลขตรงนี้ครับซึ่งอันนี้เป็นที่สิ่งที่เกรแฮมเนี่ยเขาคิดขึ้นมาครับ
อันนี้เขาคิดอยู่กับอุตสาหกรรมที่อ้างอิงกับสมัยเขานะครับผม
ใช่ครับเป็นสมัยเขาต้องบอกผมก็มองว่าในสมัยนี้ต้อง
ใช่
adapt เลขตรงนี้หน่อยครับเพราะว่า
อ่าฮะ
มันก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วครับต้องพูดตรงๆเพราะคำว่ารถไฟของสมัยเกรแฮมมันคือรถไฟถ่านหินนะครับมัน
รถไฟปูนนะฮะ
ใช่มันคือรถไฟครับมันไม่ใช่แบบไม่ใช่ BTS อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผมอันนี้คือที่ผมเห็นก็คือเขาบอกว่าเขาให้ดูในส่วนของความสามารถในการจ่ายหนี้ในการจ่ายดอกเบี้ยครับพูดผิดในการจ่ายดอกเบี้ยก็คือจะคิดมาเป็นจำนวนเท่า
อืม อือฮึ
ซึ่งขั้นต่ำเนี่ยเขาก็มองว่าอย่างต่ำๆเนี่ยก็ต้องมี 2-3 เท่าอะครับคือคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยไหวในสิ่งที่คุณปล่อยหุ้นกู้มา
อ่าโอเค
ครับผม ในส่วนของปัจจัยอื่นๆเนี่ยผมเห็นอีกอันนึงอีก5มันมีอีกเขาเรียกอะไรมีลักษณะที่ต้องดูอีกประมาณ3อย่างครับ
เออ
ก็คืออย่างแรกเนี่ย
นี่ของบอลนะของบอล
ใช่ของบอนด์ครับก็คือขนาดบริษัทที่ปล่อยตัวหุ้นกู้มา
อ่า ขนาดธุรกิจขนาด business นะครับผมอือฮึ
ใช่ครับ ใช่ซึ่งเขาก็บอกว่าจากข้อมูลเขาเนี่ยในอดีตพบมาว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยแทบไม่เคยผิดชำระหนี้เลยครับ
อือฮึ
ถ้าเป็นบริษัทที่แบบขนาดใหญ่นะ
อือฮึ
แล้วก็ข้อที่2ก็คือตัวความสภาพเป็นสภาพคล่องของหุ้นนะครับตัว equity ตัวสภาพคล่องของหุ้น
อือฮึ อือฮึ
ว่าบริษัทเนี่ยสภาพคล่องมากแค่ไหนถ้ายิ่งเยอะก็จะยิ่งดีครับผมส่วนข้อที่3ที่เขาแนะนำให้ดูก็คือมูลค่าทรัพย์สินครับมูลค่าสินทรัพย์
อือฮึ มูลค่าบริษัทของเขานะครับผม
ใช่ครับผม
แล้วก็ดูอัตราเติบโตด้วยนิดนึง
ใช่
อ่าโอเค
ก็คือไอ้มูลค่าทรัพย์สินเขาเสริมว่าคือสมมติบริษัทมันบังเอิญล้มจริงๆเนี่ยอย่างน้อยก็มีทรัพย์สินขายคืนให้ ให้คนที่ซื้อหุ้นกู้ตรงนี้มาได้นะฮะก็เลยเป็นสิ่งที่ดีครับแล้วนี่คุณ
อ่าฮะ
Triple S เจออะไรบ้างครับ
ก็ถ้าในส่วนของบอลเนี่ยครับผมก็เหมือนกับคุณแซลมอนไรเดอร์เนี่ยครับผมก็เหมือนเขาให้ดูสองตัวหลักอย่างที่พูดเมื่อกี้นี้แล้วก็มีตัวย่อยอีก3ตัวนะครับผม
อ่า
แต่ผมเจออีกก็คือช่วงแรกๆของ chapter เนี่ยเขาพูดรวมๆว่าเวลาเราจะวิเคราะห์หลักทรัพย์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบอนด์หรือว่าเป็น common stock เนี่ย เขาบอกว่า วิธีที่นักวิเคราะห์ทำเนี่ย เขาให้ดูจากอดีตก่อน
อ่า
อดีตว่ามีผลประกอบการเป็นอะไรนะครับผมแล้วก็ค่อยมาทำนายอนาคต
ครับ
ใช่ครับผมแต่เขาบอกว่าให้เราคิดไปอย่างหนึ่งว่า เราอ่ะอย่าไปเอาสูตรทางคณิตศาสตร์ไปใส่เยอะมากสมมุติว่าเรามองว่ามันอดีตมันเคยขึ้นขึ้นขึ้นปีหน้ามันจะขึ้นเนี่ย
อ่า
มันจะไม่จริงเสมอไปนะครับผมนะสูตรคณิตศาสตร์ได้ใช้ไม่ได้ทุกกรณีนะครับผมเขาบอกให้ระวังไว้นะครับผมแล้วก็เขาก็พูดถึงเรื่องบอลอย่างที่คุณสามารถบอกเมื่อกี้ก็มี5ข้อนะครับผม
อ่าฮะ
ครับ แล้วก็ถ้าในส่วนของบอลเนี่ยเขาก็พูดถึงว่าที่ผมอ่านผมสนใจนะ เขาบอกว่าผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยจะได้ปันผลก่อนผู้ถือหุ้นสามัญ
ครับ อ่าฮะ
ถ้ามีปันผล ครับผมแล้วก็อีกเรื่องที่เกี่ยวเหมือนกันก็คือเรื่องการให้ดูประวัติการชำระหนี้ของบริษัท
อ่าใช่มันเหมือนเครดิตย้อนหลังก็เหมือนถ้าเป็นคนก็เหมือนเครดิตบูโรที่เราจ่าย
ใช่ใช่
มีความสามารถในการจ่าย
ใช่งั้นผม recap ให้แล้วกันเนาะจะได้จบตรงนี้ไปครับผม
ครับผม
ถ้าเราจะเลือกบอลเราให้ดูห้าอย่างนะครับผมหนึ่งคือดูค่าเฉลี่ยย้อนหลัง7ปี
อ่าฮะ
แล้วก็ดูปีที่เลวร้ายที่สุด
ให้เขาเรียกอะไรให้ดูไปเรื่อยที่สุดว่าเขายังมีความสามารถในการจ่ายไหม
ใช่
อ่าครับผม
ใช่ใช่สองคือให้ดูค่าเฉลี่ยของธุรกิจเดียวกัน
อ่าฮะ
แล้วก็ให้ดูบริษัทที่เกี่ยวข้องด้วย
ก็คือดูสภาพแวดล้อมเพื่อนๆเขาแหละว่าเขาเป็นยังไงอ่า
ใช่ใช่ขายรถไอ้บริษัทขายล้อรถมันเด้งอะไรหรือเปล่านะครับผมมีการกระทบนะครับผมสามคือmarket
อ่า
cap ของธุรกิจ
ใช่ขนาดบริษัทครับผม
ธุรกิจขนาด ใหญ่ไหมสี่คือราคาตลาดไอ้ราคาตลาดเนี่ยผมสงสัยเป็นราคาหุ้นหรือว่าราคาบอนด์เนี่ยอันนี้ผมยังงงๆอยู่
ผมก็จะว่าน่าเป็นราคาบอนด์ด้วยนะใช่แล้วก็น่าจะประกอบกันทั้งสองอย่างครับเพราะมีผลทั้งสองอย่างเหมือนกัน
ราคาบอนด์ใช่ไหม เนาะแล้วก็ดูหนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายคือมูลค่าบริษัทกับอัตราการเติบโตนะครับผม
ครับผม
โอเคอ่ะกลับเข้าไปสู่ส่วนที่เราจะวิเคราะห์
เดี๋ยว
common stock นะครับผมหุ้นสามัญนะครับผม
ครับผม
พี่เกรแฮมเขาหลักบอกหลักการวิเคราะห์หุ้น common stock ไว้ไงบ้างครับคุณซามอนไรเดอร์
อันเนี้ยผมเจอก็คือว่าเขาพูดถึงภาพรวมก่อนนะครับว่าไอการวิเคราะห์คำว่าสต็อกเนี่ยมันมีสิ่งที่ยากอย่างหนึ่งก็คือว่า
อ๋อ
ยิ่งเราพยายามวิเคราะห์เท่าไหร่ยิ่งเราใส่ detail เท่าไหร่มันอาจจะมีโอกาสผิดมากเท่านั้น
อ่ะเหรออืม
ใช่ใช่อันนี้ที่ผมเจอก็คือเขาบอกว่า เหมือนกับว่า factor บางอย่างอ่ะมันคือปกติเวลาเราวิเคราะห์ราคาหุ้นนะครับเราจะมองไป5ปี10ปีอะครับไม่ได้มองแค่ปีต่อไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเราสมมติอัตราเติบโตแล้วกันครับสมมติอัตราเติบโตเนี่ยเราทำนายผิดสัก
อืม อืม
2% ต่อปีเนี่ย
อืม
มันทำให้ราคา10ปีเนี่ยคนละเรื่องกับ ความจริงเลยครับ
อืม
ใช่ใช่อันนี้คือสิ่งที่เขา ให้ระวังมา อ่าฮะ
อือฮึ
ใช่ครับนี่คือผมอ่านเจอแล้วที่คุณที่เป็นเอสล่ะครับ
ผมเจอเขาคล้ายๆเขาเกริ่นๆมาว่าหลักการวิเคราะห์หุ้นเนี่ย ให้ดูอะไรหลายอย่างแต่เขาก็บอกให้ไปอ่านเล่มหนึ่ง
ใช่เขาอ่านอีกเล่มหนึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอ่านแล้วฮะเอ้าถึงตัวสำคัญที่สุดให้อ่านอีกเล่มหนึ่ง
ลุง แม่งโคตรกักเลยแต่เรื่องนั้นนะผมไปอ่านมาแล้วฮะมันมีอยู่3 chapter ครับผมเขาจะพูดถึงเรื่องศัพท์พื้นฐานแล้วก็การดูงบอะไรประมาณนี้นะครับผม แต่อันเนี้ยอย่างน้อยเขาก็บอกเกริ่นๆมา5ข้อนะครับผมว่าทำยังไงครับผม
ใช่ใช่มีห้าข้อครับผม
หนึ่งก็คือเรามาสลับกันพูดไหม
ได้ครับผม
<laughs> หนึ่งคือเขาบอกให้มองภาพระยะยาวใช่ไหม
อนาคตของบริษัทอนาคตบริษัทครับผม
ใช่ใช่ใช่ข้อสองแหละคุณจะว่าเจออะไร
ข้อสองคือผู้บริหารครับเขาบอกว่าในที่ผมเห็นตรงเนี้ยเขาบอกว่าไอ้ผู้บริหารเนี่ยเป็นข้อที่ค่อนข้างยากก็คือมันชี้วัดยากครับว่าผู้บริหารจะดีหรือไม่ดี
เก่งไม่เก่งใช่ไหม
เขาเรียกว่ามันไม่มีเกณฑ์ตายตัวครับมันไม่ได้แบบมันไม่เหมือนอนาคตบริษัทที่เราเห็นภาพชัดแต่ผู้บริหารเนี่ยเขายกตัวอย่างว่า
อืม อืม
จะเห็นภาพตอนที่เปลี่ยนมากกว่าครับคือตอนที่เขาอยู่ยาวๆอาจจะไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ถ้ามีการเปลี่ยนชุดผู้บริหารเมื่อไหร่เนี่ยจะเห็นว่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง
อืม อืม อืม
ซึ่งอันนี้ผมเสริมนิดนึงก็คือข้อนี้บัฟเฟตเคยพูดไว้ประมาณว่าเราต้องพยายามซื้อหุ้นที่แม้แต่คนโง่ก็บริหารได้ครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยบริษัทที่คุณถือหุ้นจะเป็นแบบนั้น ผมตีความสิ่งที่
อันนี้บริหารประเทศหรือว่าบริหาร
บริหารบริษัทครับ
<laughs> คนโง่เลย
บริษัททุนใช่บัฟเฟตพูดอย่างนี้จริงๆครับซึ่งบัฟเฟตก็จะสื่อประมาณว่าสุดท้ายอ่ะถ้าสมมติคุณเลือกหุ้นที่ผู้บริหารเขาเก่งอ่ะแต่สุดท้ายมันจะมีการเปลี่ยนใบเปลี่ยน generation เปลี่ยนคนนะครับสักวันหนึ่งคุณจะได้คนโง่มาบริหารแน่นอนแต่ถ้าเกิดพื้นฐานธุรกิจมันดีเนี่ยอย่างน้อยมันก็กระทบไม่เยอะครับ
อ่าฮะ
คือก็กระทบแหละโอเคถ้าไม่มีคนที่ไม่มี vision มาบริหารแต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับข้อสอง
อืม ก็ถ้าผมให้พูดเป็นคำก็คือเรื่องว่าการจัดการบริษัทแล้วกัน
ใช่
การจัดการมันดีไหม ถ้าเป็นของหุ้นไทยเนี่ยก็คือเราก็ไป search ดูว่าใครเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่
ใครไปบอกบริหารอะไรเงี้ยพฤติกรรมเป็นยังไง
แต่จริงๆบอร์ดบริหารมันจะไม่รวมพวก CEO นะปกติ CEO ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม
ใช่ครับ ครับผม
โอเคครับผม
แล้วข้อสามนะครับคุณทิพย์เอก
ถัดข้อ3 ก็คือเขาบอกว่าให้ดูสภาวะการเงินหรือก็คือดูงบเนี่ยแหละดูงบเงินว่าเป็นยังไงนะครับผม
ความแข็งแกร่งและสุขภาพทางการเงิน
ใช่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 
เพราะอันนี้ผมเสริมนิดนึงก็คือมันจะอย่างช่วงโควิดเนี่ยจะเห็นชัดเลยครับบริษัทไหนที่มี cash flow ที่ดีอะไรดีเนี่ยเขาก็จะเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ครับ
อ่าฮะ True ครับ True
ช่วยกันนะครับมันขึ้นไปแล้วนะครับมันขึ้นไปแล้ว
<laughs>
ครับผมซึ่งถ้าเกิดบริษัท cash flow เขาไม่ดีเนี่ยเขามีหมุนแค่เดือนสองเดือนเนี่ยผมว่าโควิดนี่ก็น่าเจ็บหนักเลยครับ
อืม
ครับผม ส่วน
ถัดมาก็
ครับผมข้อที่สี่คือการปันผลครับ
ใช่ปันผลในอดีตนะครับผม
ในอดีตใช่เกแฮมเน้นมาเลยเขาบอกว่า20ปีแล้วครับเลขนี้เป็นเลขที่อยู่ในหนังสือเลยก็คือเขาบอกให้ไปดูย้อนหลัง20ปีครับ
อดีต ปันผลมาสม่ำเสมอไหม
สม่ำเสมอไหมใช่ครับผม
ยอดสม่ำเสมอไหมนะครับผม
ใช่ครับผมซึ่งเขาเน้นในข้อนี้ก็คือว่าไอ้พวกนักลงทุนเชิงรับอะครับหรือ defensive เนี่ยจะเน้นข้อนี้เป็นพิเศษหน่อยก็คือการเลือกหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยจะดูการปันผลเป็นคะแนนหลัก
อืม
สำหรับนักลงทุนเชิงรับนะครับในข้อนี้ครับผม
อืม อืม ส่วนสุดท้ายก็อัตราการปันผลในปัจจุบัน
ใช่ ก็คือนโยบายการปันผล
ใช่ผ่านมา20ปีแล้วแม่งดีตลอดแต่ปีนี้แม่งไม่ดีละอะไรอย่างนี้
อันนี้ผมเสริมนิดนึงคือนโยบายการปันผลเนี่ยปกติมันจะมีอยู่ใน เอกสารของเซ็ตเลยครับถ้าเกิดเป็นของไทยนะครับเช่นเขาบอกว่าเขาจะปันผลขั้นต่ำเนี่ย 60% ของกำไรอะไรอย่างเงี้ยจะมีข้อตรงนี้ติดอยู่เลยครับ
ที่หน้าแรกเหรอมีเหรอ
บางบริษัทจะ50 60มีอยู่ในหน้าผมไม่จำว่าหน้าไหนแต่มีครับผมเคยเห็นอยู่
หน้าข้อมูลสารสนเทศใช่ไหมแต่ไม่ได้อยู่ในที่ต้องเข้าไปอ่านรายปีถูกไหม
ใช่ครับจะ ในปีหน้าอาจจะไม่มีครับใช่
ไม่มีเนี่ยเข้าไปอ่านเดี๋ยวเราไปดูบ้างเนาะ
ครับผมอันนี้ตรงนี้จะมีเลขประกาศไว้เลยเป็นเลขประกาศเลยครับ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ครับผม ครับ
ที่ผมอ่านเจอถัดมาเนี่ย เขาบอกว่าวิธีดูไอตัวสต็อกเนี่ยสมมติถ้าในส่วนของที่เป็นแบบหุ้นเติบโตเร็วเนี่ยเขาให้ไปดูรายการที่เขาไปซื้อพวก รายการสินทรัพย์เพิ่มเติม
อ่า
ก็คือไม่ได้เอาเงินดองมาเฉยๆไปซื้อนู่นซื้อนี่ไหมนะครับผม
ใช่
ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็พูดอย่างที่บอกมีเรื่อง growth stock ที่จริงเขามีให้สูตรมาด้วยนะครับแต่ผมว่าสูตรมันก็ยังไม่
ไอเป็นสูตรของข้างหมดเลยอ่ะ
ใช่ผมรู้สึกมันใช้กับปัจจุบันมันไม่ได้แล้วครับหนังสือเขาเขียนเมื่อหลายปี
เหมือนมันเข้ามาในตาด้านหน้าแล้วมันออกไปด้านหลังเลยครับ
ใช่ครับเขาก็แนะนำว่าหุ้นโตเร็วเนี่ยอาจจะเขาเรียกอาจจะใช้การพลิกแพลงที่ไม่เหมือนหุ้นใหญ่ๆอ่ะไม่ใช่เหมือนบริษัทใหญ่อย่างนี้ดีกว่าครับใช่ต้องคาดการณ์ตรงอื่นแทน
อ่า อือฮึ ครับผมที่เจออีกก็คือเขาบอกให้ดูภาพรวมธุรกิจของอุตสาหกรรมนั้นด้วย
ใช่ครับ
อุตสาหกรรมนั้นเป็นไงเติบโตไหมอะไรแบบนี้นะครับผม
อ่ะ
เจออะไรไหมครับผม
ผมเจอวิเคราะห์มูลค่าสองขั้นครับ
เดี๋ยวผมก็ชอบไอ้
อ่ะ
double lock
ใช่ใช่ซึ่งเขาบอกอันนี้เป็นวิธีที่ดีมากเลยนะแต่ที่ผมอ่านมาเนี่ยผมกลับไม่เจอวิธีทำที่เป็นรูปธรรมกับไอ้คำว่าสองขั้นของเขาอะครับคือเขาสรุปว่าสองขั้นเนี่ยขั้นแรกก็คือทำแบบปกติที่เมื่อกี้พูดไป
อือฮึ
ก็คือดู EPS ดูการเติบโตคาดการณ์ปกติส่วนขั้นที่สองเนี่ยเขาใช้คำว่าปรับปรุงค่าบางอย่างที่จะส่งผลต่ออนาคตอะครับ
อือฮึ อืม
คำว่าปรับปรุงเนี่ยผมเข้าใจตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการเกลี่ย performance ของบริษัทอะครับ
อืม
ใช่
โอเคแต่ถ้าให้ผมลองดูในมุมมองผมนะผมว่าเขาแบ่งเป็นสองขั้นตอนขั้นแรกคือขั้นที่ดูผลจากอดีตก็คือดูจาก stat
อ่า ดูย้อนหลัง
ใช่ส่วนไอ้ขั้นถัดมาเนี่ยมันเป็นการทักษะของการพยากรณ์ของแต่ละคนละ ใครจะพยากรณ์
อืมใช่ใช่
ได้ใกล้กว่ากันเขาเลยแบ่งเป็นสอง double lock
ใช่ครับ
ผมว่าขั้นแรกของทุกคนเนี่ยเหมือนกันแหละ คือหรือว่าใครละเอียดกว่ากันส่วนขั้นสองเนี่ยเรียกว่าอยู่ที่ความเป็นนอสตราดามุสของแต่ละคน
จินตนาการนะครับสำคัญกว่าความรู้นะครับ
ใช่ ใช่ใครจะเจ๋งกว่ากันนะครับผม
อ่า
ครับก็เลยใช้คำว่า double lock นะครับผม การวิเคราะห์มูลค่าสองขั้นนะครับผม
ครับผม
ฮะ12 นาทีแล้วเหรอโอเคครับผม <laughs> ก็ประมาณบท
ได้โอ ครับผม
chapter 12เอ้ย11ก็ประมาณนี้นะครับผม
11 ก็ประมาณนี้ครับผม
เรามา 12อย่างรวดเร็วแล้วครับผม
ครับผมข้อ12เนี่ยภาษาไทยคือชื่อบทว่าข้อควรพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลขผลกำไรต่อหุ้นครับหรือถ้าเกิด
chapter นี้
ตัวย่อที่เราเห็นก็คือ EPS ครับ
EPS ใช่ไหม
ใช่ครับ คุณ TPS เจออะไรกับบทนี้บ้างครับผม
โอ้บทนี้บอกเลยว่า สั้นมากเลยครับ
งงด้วยครับใช่
แต่ผมสกัดแงะงัดออกมาได้7ข้อครับผม
ครับผม
ครับผมเอาผมเปิดให้ละกันนะครับผม
ครับ
เขาบอกว่าอย่าให้ความสนใจกับตัวเลขผลกำไรเพียงปีเดียวมากเกินไป
โอ้อันนี้ตรงกับผมเลยครับข้อแรกเหมือนกันเลยก็คือเขาบอก
อ่าใช่
EPS ปีเดียวเนี่ยมันยังบอกอะไรได้ไม่เยอะครับมันไม่เห็นภาพทั้งหมด
ใช่ อย่างถุงมือยางเงี้ยโอ้โหกระฉูด
อันนี้ผมมีตัวอย่างที่ผมเองก็เจอมากับตัวนะครับบางอย่างปีนึง EPS มันสูงมากแต่บางทีเขาขายกิจการ
อ่า
บางส่วนไปอะครับแล้วมันบุ๊กเป็นกำไรซึ่งพอมันบุ๊กเป็นกำไรเนี่ยมันก็จะไปหากับจำนวนหุ้นก็ได้ EPS ที่สูงขึ้น
ใช่ใช่
คือต้องบอกว่าต้องไปดูรายละเอียดด้วยครับใช่เราอย่าไปให้ความสนใจกับ EPS อย่างเดียวในช่วงสั้นๆใช่ครับผม
ต้องดูว่ามันขึ้นมาเพราะอะไรด้วย ข้อสอง เขาบอกว่าให้ระวังตัวเลขกำไรต่อหุ้น เวลาที่จะพิจารณาผลกำไรระยะสั้น
ใช่ครับก็คืออย่าติดกับดักครับมันมีวิธีการแต่งบัญชีให้เหมือนได้กำไรเยอะอยู่แต่ท้ายจริงอันนั้นอย่างที่ผมบอกบางทีเขาแอบขายกิจการไม่ได้แอบหรอกเขาก็ขายกิจการนั่นแหละแต่
อ่า แต่ไม่บอกให้มึงรู้นะ
ใช่แต่คือถ้าเกิดเราดูแค่ตัว EPS อย่างเดียวเลยเราจะไม่รู้ไงครับเราต้องไปดูรายละเอียดงบการเงินว่าทำไมถึงได้กำไรเพิ่มขึ้นครับ
อืมฮึอืมฮึ
ว่ามันมาจากยอดขายมันมาจากการลดต้นทุนหรือมันมาจากการขายสินทรัพย์กินไป
อ่ะคุณเจออีกครับผม
ครับผมต่อไปผมก็เจอว่าระวังพวกเรื่อง warrant กับพวกหุ้นเพิ่มทุนหรืออะไรที่ทำให้จำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่จำนวนหุ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยจะส่งมาให้
อ่าฮะ
EPS เนี่ยลดลงทันทีเพราะสูตรของ EPS คือการเอากำไรหารด้วยจำนวนหุ้นครับ
อืม อ่าฮะ
เมื่อไหร่ที่จำนวนหุ้นเพิ่ม EPS ก็จะลดลงครับถึงแม้กำไรจะเพิ่มขึ้นหรือทรงๆตัวก็ตาม
อืม
ครับผม
อ่ะผมต่อให้ท
ครับ
ี่ผมบอกที่เขาเจอเพิ่มคือให้ดูเพิ่มคือให้ดูว่ามันเป็นการเพิ่มเนื่องจากอัตราแลกเปลี่ยนมันเปลี่ยนหรือเปล่า
อ่า
ค่าเงินดอลลาร์คุณเขาทำส่งออกเยอะแล้วค่าเงินมันดิฟอะไรพวกนี้เขาเลยได้กำไรขึ้นมาหรือว่าขาดทุนนะครับแต่จริงๆคือพวกนี้มันไม่เกี่ยวกับการ
ครับผม
operate นะของเขานะครับ
ใช่ครับ
โอเค
ผมก็มีอะไรก็คือมันมีตัวเลขพิเศษเยอะครับที่เขายกตัวอย่างมา
นะฮะ
อย่างที่บอกการโยกย้ายการขายชั่วคราว
ใช่บริษัทลูกอะไรอย่างเงี้ยย้ายไปย้ายมา
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับเขาให้ระวังเรื่องตัวเลขคือตัวเลข EPS เป็นตัวเลขที่เราสนใจเยอะมากแต่เขาบอกเราต้องดูรายละเอียดเยอะครับในงบการเงิน
อือฮึ
ครับ ของผมก็ประมาณนี้บท12
คุณหมดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> ผมเจออีกว่าเหมือนบท11แล้วเขาบอกว่าให้ดูตัวเลขผลกำไรเฉลี่ยเนี่ย
อ่า
ให้ดูอย่างน้อย7 ถึง 10 ปีนะ
ใช่อันนั้นเป็นเลขเมจิกขอ
ของที่เกแฮมนะครับผม
งเกแฮมใช่ครับเขาชอบเกิน5ปีคือทุกวันนี้เราเหมือนเราติด5ปีกันเพราะมันอยู่หน้าเว็บไซต์มันมี5ปีนะครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็ที่ผมเจออีกที่ผมชอบแต่ไม่เกี่ยวนี่เท่าไหร่เขาบอกว่าเรื่องไอ้คำว่า liquid liquid liquid
อ่า
ปกติตอนนี้เวลาเราจะซื้อหุ้นหรืออะไรเนี่ย มันจะมีคำว่า liquid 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 ในหุ้น liquid ในหุ้นคืออะไร ก็คือไอ้หุ้นที่เราซื้อไปเนี่ยสมมติเราซื้อหุ้น IPO ใช่ไหมมันมีการแต่งหรือใส่อะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายหรือว่ามันกำไรดีอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าน้ำ
อ่า
ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ศัพท์นี่มันมีที่มาเว้ย
อ่าฮะ
เขาบอกเมื่อก่อนมันมีคนชื่อแดเนียลคู แดเนียลคูเนี่ยมันเป็นนักปั่นหุ้น แต่ก่อนที่มันเป็นนักปั่นหุ้นเนี่ยมันเป็นเด็กเลี้ยงวัวมาก่อน
อ่า
<laughs> เลี้ยงก่อนอันนี้คุณอ่านเจอไหม
เจออยู่ครับเจออยู่ใช่ครับแต่ผมไม่ได้ลงครับ
เจอใช่ไหม เขาบอกว่ามันเลี้ยงวัวแล้วมันจะขายวัวเวลามันขายวัวเนี่ยมันพาวัวไปกินเกลือก่อน แล้วมันเอา
อ่า
แล้วมันก็ผ่านแม่น้ำแล้วมันก็เอาวัวเนี่ยพอวัวมันกินเกลือใช่ไหมมันก็หิวน้ำ
มันก็หิวน้ำ
วัวมันก็กินน้ำอยู่เลยแม่น้ำแล้วพอมันวัวกินน้ำเยอะปุ๊บน้ำหนักก็เยอะตอนมันไปขายวัวเนี่ยมันก็ได้ราคาดีเพราะว่าเป็นราคาตามน้ำหนัก มันก็เปรียบเทียบกับว่าไอ้หุ้นพวกนั้นเนี่ยมันมี liquid เยอะไหม
เขาเรียกเทคนิคในการเพิ่มกำไรตัวเลขกำไร
ใช่ เทคนิคทำให้มันดูดีนะครับผม เพราะนั้นคือคำว่าน้ำ liquid หรือ water ในตลาดหุ้นเนี่ยก็คือนี่แหละที่มาของมันนะครับผม มันก็เหมือนว่าเราดูไอ้พวก
ครับ
EPS เนี่ยแหละในนั้นมันมี liquid เยอะหรือเปล่านะครับผมก็อ้อเหรออะไรเงี้ย
ใช่
ครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็น บทที่12 ที่เราเจอใช่
บทที่ 12ใช่
งั้นเดี๋ยวเรามา recap กันดีกว่า16 นาทีแล้วครับผมเอาบทที่11คุณแซลมอน
ครับ
ช่วย recap ผมหน่อยครับ
ก็คือเขาดูเขาสอนคร่าวๆวิธีการดูหุ้นตัวบอนด์ครับตัวบอนด์กับตัว common stock
ใช่ดู bond ว่าสต็อกดูยังไงนะครับผมผมบอกว่าดูบอลให้ครับผมบอลเวลาดูนี่ให้ดูอย่างน้อย7ปีกับดูปีที่เร็วที่สุดนะครับผมแล้วก็ให้ดูค่าเฉลี่ยของธุรกิจเดียวกัน
ใช่ก็จะมีหลักการครับผม อ่าฮะ ใช่ อ่าฮะ
ธุรกิจที่เกี่ยวข้อง
ขนาดบริษัท
ดูขนาดบริษัทราคาตลาดมูลค่าบริษัทเอาจริงๆผมว่าทุกอย่างมันคล้ายๆกันหมดเลยเนอะไม่ว่าจะเป็นบอลหรือเป็นสต็อกนะครับผมจริง
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าบอลกับสต็อกที่จริงก็เกี่ยวข้องกันแหละครับเพราะคนที่ออกบอลก็เป็นคนที่อยู่ในมีหุ้นนะครับมีสต็อกในเหมือนกัน
เนอะ นั่นไม่แยกทำไมวะ
เขาเรียกว่าก็อาจจะคือบอลอาจจะดูระยะยาวไม่เท่าสต็อก common stock ไงครับใช่
ถัดมาของสต็อกเขาบอกว่าให้ดูภาพระยะยาวดู
ใช่ดูอนาคตบริษัท
การจัดการดู
ครับผม
สต็อกนี่ดูปันผลใช่ไหมเหมือนกัน
ใช่
ให้ดูปันผลด้วย
เน้นดูปันผล
กับอัตราปันผลปัจจุบันนะครับผมแล้วก็พูดเรื่อง
ใช่
double lock นะครับผม
อ่า
step คือดูอดีต แล้วก็การ forecast
ปรับปรุงกับปัจจุบันใช่ครับ
ใช่ forecast จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมไอ้ขึ้นกับกลุ่มแต่ละคนแล้วล่ะนะครับผมส่วนบทที่12คือเอาตามคุณแซมมอนเลยเรื่อง
อ่า ใช่เรื่อง EPS ใช่
EPS ใช่ EPS
คุณบทนี้พูดถึง EPS อย่างเดียวเลยครับใช่
อ่ะ EPS ต้องดูยังไงบ้างคุณแซมมอนไรเดอร์
ก็คือข้อควรระวังเขาบอกอย่าสนใจ EPS ปีเดียวมากเกินไปมันมีการแต่ง
อ่า
EPS เนี่ยเยอะมากครับ ใช่ ครับผมก็แล้วก็ระวังเรื่องการเพิ่มจำนวนหุ้นด้วยวิธีต่างๆครับเช่นพวก warrant หุ้นกู้อะไรอย่างเงี้ยครับที่จะสามารถแปลงสภาพเป็นจำนวนหุ้นได้ทำให้จำนวน EPS เนี่ยตกลงมาได้
ใช่ เรื่องการตกแต่งบัญชีเรื่องการปรับแต่งต้นทุน
ใช่ ครับ
การค่าเงินซุกซ่อน
ใช่ขายสินทรัพย์เพื่อให้ได้กำไรขึ้นมา
ค่าเงินแลกเปลี่ยนนะครับผม
ครับผม
โอเคก็คือจะบอกว่าดู EPS อ่ะอย่าไปดูเฉยๆนะ
ใช่อย่าไปเชื่อแค่เลข EPS อย่างเดียวให้ดูรายละเอียดด้วย
ไม่มาจากไหนนะครับผม
ใช่ครับผม
ไม่งั้นคุณจะติดกับนะครับผม
ใช่ครับ
ติดล้อติดกับนะครับผม
ครับผม
โอเคครับวันนี้เราก็จบ section ที่
7ไปแล้วครับ
7 มาแล้วครับผมโอเคตอนนี้ผมกับคุณซัมเมอร์เดอร์ก็ลาไปก่อนนะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ